8:17 น.ท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตพูดถึงกัญชาซึ่งณขณะนี้หลังจากปลดล็อก
ค่ะ
9 มิถุนาที่ผ่านมา ถึงวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหม
ค่ะ20ค่ะ
20 ผ่านมาเท่าไหร่ละ12 วันแล้วนะ
ค่ะ
หลังจากเราปลดล็อก มันเกิดปรากฏการณ์อันนี้น่าสนใจแต่ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะหลายที่ผมก็เห็นว่าเอามาขายกันริมทาง ได้รับความสนใจนะต้นกล้ากัญชา
ค่ะ
แต่กรณีที่ตลาดค้าต้นไม้ดอกไม้ประดับตรงบางใหญ่โอ้ตรงนั้นตลาดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
ขายหลากหลายใหญ่โตมาก
พ่อค้าแม่ค้า
เขาเตรียมมาไง
เตรียมต้นกัญชา
เขาเตรียมกล้ากัญชามา
คือกะว่าขายดีแน่ๆค่ะ
ปรากฏว่า
ช่วงนี้เหมือนกับกระแส มันไม่ได้ช่วยนะคะเพราะว่ามันเงียบทั้งย่านเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะขายอะไรไม้ด่างกล้วยด่างอินโดอะไรเงี้ยที่ก่อนหน้านี้เคยนิยมกันขายต้นละเป็นแสนกิ่งละเป็นหมื่นเงียบ
อันนี้เศรษฐกิจมั้ง
เอาต้นกัญชามาขายก็หวังไว้ว่าจะขายดีปรากฏว่า
มีกระแสแน่ๆ
ก็เงียบเหมือนกันค่ะ
แต่หลายที่ผมเห็นเขาขายริมหลายเอารถใส่รถปิกอัพก็มีนะ
หรือว่าหลายท่านไม่ทราบว่าตรงนี้มีขายต้นกัญชาป่ะคะ
หรือยังไง
ค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเขาแจก
อ่า
ต้องเยอะนะต้องล้านต้นนะ
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไงอ้าวใครที่เพาะพันธุ์กัญชาดูลู่ดูทางด้วยนะ ท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้9อีก9หนึ่งท่านผู้ชมครับ9ทีละ9จากกรณีโรงเรียนห้ามเด็ดขาด
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาโรงพยาบาลนำโดยมหิดลแล้วก็ศิริราชถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ห้ามเด็ดขาดกัญชา จะเป็นประเด็นเรื่องอาหารเครื่องดื่มก็ไม่ให้ล่าสุด เฟส3มหาวิทยาลัยฮะ
ค่ะ
รัฐมนตรีมหาวิทยาลัยท่านอเนกเหล่าธรรมทัศน์ใช่ไหม
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะคะท่านออกประกาศ อว.เรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาเนี่ยค่ะก็คือครอบคลุมทั้งหมดนะคะห้ามทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่บุคลากรนักเรียนนักศึกษาจะใช้กัญชากัญชงจะนันทนาการหรือเพื่อใดๆเนี่ยห้ามทั้งหมดนะคะ
ก็แปลว่าอีกจุดหนึ่งละท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ต่อไปจะมีวัดไหม น้องไบร์ทว่ามีวัดไหม
มีเดี๋ยวก็มี
ไม่รู้มัน จะไปรู้ได้ยังไง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ